วันนี้เรามาก้อยไข่มดแดงนะครับ วัตถุดิบนั้นมีแน่นอนครับ ไข่มดแดงนะครับ อันดับแรกไข่มดแดง แล้วก็มีนี่ครับเครื่องเคียง มีหัวหอมนะครับ มีสาระแหน่ มีผักชีนะครับ ข้าวคั่วปลาร้าพริกผงแล้วก็น้ำปลานะครับ ตอนนี้มือก้อยมาแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ ใส่หม้อได้ไหม
ใส่หม้อ
โอ้โหเล็บกระดำน้อยนึงเลย
ใส่หม้อลงไปนะครับสำหรับไข่มดแดง
ผงนัวครับ
ผงชูรส
ใส่หลายแสบหลายเด้อพี่น้อง
ของแท้ต้องอายิโนโมโตะนะครับ
บลนแต่คนขี้เหร่นะ <laughs>
รสดี
นิดนึงครับ
นิดเดียวนิดเดียวจริงนะครับเนี่ย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี่ครับนั่นแหละซ้ายมือซ้ายครับ
คั่วพอดีสำเนียงปุ๊บ
โอ้เบิดโหลพอดีข้าวคั่วลงไปนะครับข้าวคั่วปลาร้ายี่ห้อ
แม่บุญล้ำ
แม่บุญล้ำ
เจ้าเก่าฝาเหลืองเขาไม่กินครับพี่น้องใส่ปลาร้าเขาไม่กินครับ
ถ้าใครไม่ได้กินปลาร้าก็โควิดนะฮะมันยังได้กินอยู่น้ำป้าที่นี่อันนี้พริกผงนะฮะหรือว่าพริกป่นอันเดียวกันเทจวกลงไปเลย
เดี๋ยว หาบ่วงผมไม่ได้เมียยโสผมรู้จักคำว่าบ่วงเลย
โอ้บ้านเราเรียกตั้งนานแล้วบ่วง
อ้าวเหรอ
อย่างเช่นเนี่ยเซอร์ไงนี่
ใส่ภาษาสวยวะสำนีพอ
โคกนี่เขาเรียกเซอร์ไง ใส่ลงไปยังทัพพี่เขาเอ่ยยังนั่ง
ทรพี่
ทัพพี่
น้ำนิดนึงครับ
มะนาวนะครับมันเปรี้ยวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไข่มดแดงใส่มะนาวอีก
ครับเปรี้ยวอยู่แล้ว
กลัวเปรี้ยวไม่พอก็ใส่ไปอีก
แต่นิดนึง
นี่ก็คูเลนะฮะหรือว่าคน
ครับ
ซอยพริกเม็ดใส่ก็ได้ให้มันอร่อย
จากนั้นเราก็จะใส่นะครับหอมสาระแหน่ชิมก่อน
ชิม ก่อน
เสียงนกเขาก็ร้อง
เด็ดขาด
ปลาร้านะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะนำไปรับประทาน เรียบร้อยไว้นี่ เรียบร้อย
มันแซ่บกว่านี้ ไอ้ผมไม่เคยกินก้อยสดนะ
โอ
สดๆนะมั้งเนี่ย
้ สดๆเนี่ยของแท้
บ้านผมมีแต่คั่วก่อน
คั่วเนี่ย
อาหารชั้นสูงนะครับอันนี้ เสี่ยงตายนะต้องขึ้นต้นไม้นะ
โอเค
เนื้อสดๆในตู้เย็น อยากกินก็กินนะจ๊ะ
จวดนี่ เรียบร้อยครับ